สวัสดีครับผมนี่ก็จะมาสอนใช้งานตัวเว็บไซต์ เค เอ็ม เอ็ม ที เอช จุด คอม กันนะครับ จะทำไงก็มารับชมพร้อมผมได้เลยนะครับผมก็มาที่เว็บไซต์ตรงนี้ครับพิมพ์คำว่า เค เอ็ม เอ็ม ที เอช จุด คอม นะครับ ใครที่ยังไม่เป็นสมาชิกก็สามารถกดสมัครได้ตรงนี้ครับผมนะเดี๋ยวสอนสมัครเลยกันเนาะใครที่สมัครไม่เป็นครับก็กดคำว่าฉันอ่ายังไม่มีบัญชีการใช้งานครับแล้วก็กดคำว่าสมัครสมาชิกครับผมเนี่ยก็ ที่สมัครก็ง่ายๆนะใส่ชื่อใช้งานครับอีเมลรหัสผ่านแล้วก็ยืนยันรหัสผ่านครับสี่ขั้นตอนในการสมัครง่ายๆเนาะ แล้วก็ติ๊กสองช่องนี้ให้เป็นเลขถูกนะครับผมแล้วก็อย่าลืมอ่าอ่านข้อเงื่อนไขและข้อตกลงในการสมัครด้วยครับตรงนี้เนาะ ก็กดกันว่าสมัครสมาชิกได้เลยนะครับส่วนผมก็สมัครไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะก็กดตรงชื่อก็ใช้งานได้เลยนะครับ นะตอนนี้ก็เป็นการล็อกอินผ่านมาเรียบร้อยแล้วเนาะแล้วก็มาดูตรงที่คำว่าหมวดหมู่นะครับตรงนี้ก็จะเป็นหมวดทั้งหมดทางเว็บ เค เอ็ม เอ็ม เนาะก็จะมีให้เลือกทั้ง Facebook นะครับ TikTok เนาะ YouTube นะครับผม Instagram นะครับก็สามารถทำ เอส อี โอ Google ได้ด้วยเนาะ หรือว่าจะรวมไปถึงของอ่า Twitter ตรงนี้ก็มีนะครับ วี เค ก็มีผมก็ถือว่าครบครันอ่าเรื่องของการทำการตลาดออนไลน์เนาะ ผมก็จะมาสอนการกดไลค์แบบถูกอิโมจิแล้วกันเนาะราคาถูกด้วยนะครับผมตัวนี้เนาะ ก็เลือกหมวดหมู่คำว่า Facebook ครับไลฟ์โฟนอิโมจิราคาถูกที่สุดเนาะ แล้วก็อ่าตามด้วยอิโมจิข้างหลังครับก็สามารถเลือกตามผมในตรงนี้เนาะ กดเข้าไปปุ๊บก็ดูคำว่าบริการนะครับตัวนี้ก็จะมีให้เราเลือกอิโมจิทั้งหมดเนาะไม่ว่าจะเป็นการกดรักครับกดหัวเราะกดเศร้ากดโกรธนะกดห่วงใยนะครับผมเนาะ ตัวนี้ก็มีอ่าทั้งตัวปกติแล้วก็แถม สิบเปอร์เซ็นต์ ครับผมก็จะมาสอนการใช้งานแถม สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วกันเนาะเพราะว่าราคาก็แตกต่างกันไม่ค่อยอ่าค่อยๆมากครับแล้วก็แถมเยอะ ผมอาจจะแถม สิบเปอร์เซ็นต์ นะบางทีเรามาดูว่ามันแถมยังไงกันเนาะ ผมก็จะเป็นการกดอ่าวาวแล้วกันครับเป็นการยกตัวอย่างเนาะ ก็อย่าลืมอ่านตรงนี้ด้วยครับคำอธิบายคุณลักษณะเนาะอ่านให้เรียบร้อยนะครับผม ว่าลิงก์ถูกต้องเป็นประมาณไหนนะครับก็แล้วก็อย่าลืมเปิดโพสต์เป็นสาธารณะให้เรียบร้อยด้วยครับผมก่อนปั๊มเนาะ ไม่เปิดมันก็จะไม่ขึ้นนะครับ จะมาสอนเอาวิธีเอาลิงก์เนาะในการปั๊มครับใครที่ทำไม่เป็นก็ทำผมทำตามผมได้เลยนะครับ มาที่ Facebook ที่เราจะปั๊มผมแล้วก็มาที่โฟสเนาะ ผมก็จะปั๊มโฟสนี้แล้วกันครับก็กดที่เวลาครับใครที่ใช้มือถือก็สามารถกดแชร์แล้วก็กดคัดลอกลิงก์เลยเนาะ สำหรับ iOS นะครับใครที่ใช้ Android ก็สามารถกดตรงนี้ครับแล้วก็กดคัดลอกลิงก์เลยเนาะในมือถือเนาะส่วนคอมก็มาที่ตรงเวลาตรงนี้ครับสังเกตเมาส์เนาะแล้วก็กดเข้ามาปุ๊บ สังเกตว่าลิงก์ตรงนี้ก็จะเปลี่ยนนะครับก็กดคัดลอกมาเลยเนาะ แล้วก็มาที่อ่าลิงก์ตรงนี้ครับแล้วก็กดใส่ไปเลยครับที่เราคัดลอกมาเมื่อกี้นะครับแล้วก็เป็นมาขั้นต่ำในการปั๊มมาอยู่ที่ห้าสิบครับสูงสุดประมาณ สามหมื่น ต่อโฟนนะครับผม แล้วก็เป็นการยกตัวอย่างให้ดูสักหนึ่งร้อยนะครับแล้วก็กดสั่งซื้อได้เลยครับตัวนี้ก็เป็นตัวแถม สิบเปอร์เซ็นต์ เนาะดูซิว่าจะแถมเยอะขนาดไหนหรือว่าจะเกินหรือว่าจะตกกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ หรือเปล่าครับ ตอนนี้อ่ายังไม่มีคนมากดอิโมจิเนาะ วางครับมีหนึ่งกดซับครับตัวนี้ก็จะเป็นไลค์อ่าต่างชาติครับถ้าใครต้องการไลค์คนไทยก็สามารถสั่งซื้อได้เหมือนกันเนาะ มาที่หมวดหมู่ครับก็จะเขียนว่าคนไทยครับไลค์ตรงนี้เนาะ อ่ะตรงนี้ครับ ถ้าเขียนคนไทยมันก็จะเป็นไลค์คนไทยนะถ้าเป็นอ่าไลค์ปกติก็คือไลค์ชาวต่างชาตินะครับตรงนี้เนาะปุ๊บ อ่าตรงนี้ก็คนไทยก็สามารถกดอิโมจิได้ครับก็สามารถลองมาใช้บริการกันได้เนาะ ตัวนี้ก็เป็นอ่าประวัติการซื้อของเราครับก็จะโชว์เลขที่ ไอ ดี ครับวันที่เราสั่งซื้อไปแล้วก็เลนที่เราอ่าสั่งซื้อไปเมื่อกี้เนาะแล้วก็ค่าบริการเท่าไหร่นะครับ ตัวนี้ก็จะแสดงบอกอยู่ทั้งหมดเนาะตอนนี้ก็ฐานะรอบดำเนินการนะครับถ้าเสร็จแล้วมันก็เขียนว่าเสร็จสมบูรณ์แบบนี้เลยเนาะ ถ้าสังเกตว่าเว็บไซต์นี้ประวัติการซื้อผมก็ใช้อยู่ประจำแล้วก็ขึ้นแน่นอนครับบอกการันตีครับผมนะเว็บไซต์นี้เนาะ แล้วก็ใครที่เติมเงินไม่เป็นก็กดคำว่าเติมเงินตรงนี้ครับก็จะมีสามช่องทางเนาะมีทั้งสแกน คิว อาร์ Code ทุกธนาคารนะครับผมก็สามารถใช้ทุกธนาคารสแกนได้เลยครับแล้วก็ TrueMoney Wallet เนาะแล้วก็อังเปา Wallet ตรงนี้ผมเนาะนี่ก็จะเป็นประวัติการเติมของเราครับ มาดูไลน์ของเราว่าขึ้นยังเนาะ โอเคครับตัวนี้ก็อิโมจิขึ้นเข้ามาเรื่อยๆเนาะก็อ่าตัวนี้ก็เน้นย้ำว่าเป็นอ่า account ต่างประเทศแล้วก็มีตัวตนเนาะไม่ต้องกลัวว่าอ่าเป็นบอทหรือเปล่าหรือเป็นอะไรหรือเปล่าเนาะก็สามารถกดเข้าไปดูได้ตัวนี้ก็ยังเป็นอ่า account คนจริงนะมีเพื่อนยังลงรูปภาพปกตินะครับแล้วก็บางคนยังอ่าลง story อยู่ปกติเนาะ
Here's to the ones who let shine through
อ่านะครับก็กดให้ดูเรื่องว่าเป็น account จริงนะครับ
for something more. We won't forget your names. The tide is high.
ตอนนี้ขึ้นมาห้าร้อยกว่าไลน์แล้วครับก็ระบบก็จะทำการเรื่อยนะประมาณ สี่ถึงห้า ทีมันก็ไลน์จะครบครับที่เราสั่งซื้อไปเนาะ แต่ตัวนี้ครับแถม สิบเปอร์เซ็นต์ มันก็จะเกินนะครับ ตอนนี้ก็ขึ้นมาเก้าสิบเจ็ดแล้วนะครับก็ขึ้นแน่นอนในนี้ไม่ต้องห่วงนะผมแล้วก็ขึ้นไวด้วยนะครับผมก็ใครที่อยากจะเปิดการมองเห็นให้ Facebook ครับเพิ่มความน่าเชื่อถือ iPhone นะอ่าแบบว่าไลน์เยอะๆแบบนี้ครับก็ลองมาใช้งานกันได้นะครับ
And I'll be right there, close to the sun, close to the sun.
เดี๋ยวก็ระบบเริ่มนับแล้วมันก็รอมันคำว่าเสร็จสมบูรณ์แล้วก็สามารถปั๊มอีกเนาะ แล้วก็ใครที่มีปัญหาในการปั๊มยอดไม่ขึ้นหรือว่าเติมเงินไม่เข้านะครับก็มาติดคำว่าติดต่อฝ่ายสนับสนุนตรงนี้ครับผมเนาะก็จะมีช่องทางการติดต่อผ่าน LINE เนาะก็สามารถแอดไลน์ครับ @KMM-TH ครับมีแอดนำหน้าด้วยแล้วก็ใส่อ่าหรือว่าจะคลิกลิงก์ตรงนี้ก็ได้ผมนะ ก็สามารถสแกน คิว อาร์ Code แล้วก็คุยแอดมินโดยตรงได้ผมเนาะ แล้วก็วิธีขอเร่งความเร็วครับขอเติมยอดที่ลดลงหรือว่ากรณีที่ขอยกเลิกเนาะก็สามารถอ่านรายละเอียดตรงนี้ก่อนครับก่อนที่จะทักหาแอดมินเนาะ อ่าเนี่ยก็รอยอดเราขึ้นครบแต่ขึ้นมาแล้วนะบางทีระบบอาจจะล่าช้าหนึ่งนั่นก็ถือว่าขึ้นจริงแล้วก็ขึ้นครบเต็มจำนวนแน่นอนครับแล้วก็ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผม
Keep holding on.